ชาวบ้านโกรธโพสต์ภาพหวิวอนุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งถูกศาลแล้ว วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หกสิบเจ็ด พิมอภัสราวัย ยี่สิบสอง ปีผู้ที่โพสต์ภาพหวิวอนุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งบน เฟซบุ๊ก พร้อมกับภาพของตนเองแบบวาบหวิวได้ถูกตำรวจเรียกตัวมาดำเนินคดีตามข้อหาพระราชบัญญัติคอมนำข้อมูลลามกเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งหากต้องหมายข้อหานี้ผู้กระทำอาจต้องเผชิญโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีและปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากพิมอภัสราโพสต์ภาพของตนเองและอนุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งบนโซเชียลมีเดีย โดยมีข้อความแสดงความปรารถนาให้คนมาเยือนเมืองของเธออย่างไรก็ตามการกระทำนี้ได้รับการตอบรับด้วยความโกรธและความไม่พอใจจากชาวเน็ตโดยเฉพาะชาวจังหวัดบุรีรัมย์ที่มีการเคารพและศรัทธาต่ออนุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งอย่างสูง นายอภัสราได้ให้การสารภาพกับตำรวจและยอมรับว่าเป็นผู้โพสต์ภาพแต่ไม่ได้ตั้งใจที่จะเสื่อมเสียชื่อเสียงของจังหวัดหลังจากการได้รับความวุ่นวายจากการโพสต์เขาจึงลบโพสต์ออกและรับรู้ถึงความรุนแรงในความคิดเห็นจากชาวเน็ตที่ด่ากันมากมายโดยไม่มีเหตุผล นายอภัสรายังอธิบายว่าเหตุผลของการโพสต์นั้นเกิดจากการแต่งตัวของตนและความเชื่อของเขาที่บริเวณนั้นเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดและเขาต้องการโปรโมท ให้กับจังหวัดบุรีรัมย์แต่เขาไม่คาดคิดว่าการโพสต์จะมีผลกระทบขนาดนี้ จากที่ได้รับข้อมูลการกระทำดังกล่าว ทำให้เกิดความขัดแย้งและความไม่พอใจจากสังคม ทำให้ตำรวจต้องดำเนินคดีต่อไปตามกฎหมาย ผู้ให้ข้อมูล พลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์สารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ พันตำรวจเอกจำรัดสิริเลี้ยงผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ คดีนี้ยังคงอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนเพิ่มเติมโดยตำรวจและนายอภัสราได้รับเรียกรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาที่ถูกนำเสนอขึ้นมาแล้ว การโพสต์ภาพอนุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งของพิมอภัสราได้เป็นเหตุให้เกิดความขัดแย้งและความไม่พอใจในสังคมโดยเฉพาะในจังหวัดบุรีรัมย์ที่เคารพและศรัทธาต่ออนุสาวรีย์ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อคดีนี้ในอนาคตเมื่อได้ดำเนินการต่อไปตามกฎหมายอย่างเหมาะสม และจะต้องตามติดตามความคืบหน้าของคดีนี้อย่างใกล้ชิดต่อไปด้วยหากก็มีข้อเสนอหรือข้อคิดเห็นเพิ่มเติมหรือหากมีข้อมูลใหม่เกี่ยวกับคดีนี้ทางเราจะนำเสนอข้อมูลเพิ่มเติมให้ทราบต่อไป โดยในขณะนี้คดีนี้ยังคงอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนต่อไปโดยตำรวจและนายอภัสราได้รับเรียกรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาที่ถูกนำเสนอขึ้นมาแล้วสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมหรือข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับคดีนี้กรุณาติดต่อที่สำนักข่าวของเราอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ